บิตคอยน์พุ่งขึ้น แต่ตลาดคริปโตกำลังส่งสัญญาณอะไรให้เราในวันนี้ ในโลกของเงินดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงเร็วราวสายลมความผันผวนของราคาบิตคอยน์มักทำให้ใครหลายคนตื่นเต้นและวิตกไปพร้อมกัน แต่ลองคิดดูสิถ้าราคาเหรียญนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แบบนี้มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสหรือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ วันนี้ วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาดูข้อมูลราคาล่าสุดกันแบบละเอียด เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มสนใจคริปโต หรือเป็นนักลงทุนตัวยงแล้วก็ตาม ผมจะอธิบายให้ชัดเจน และไม่ใช้ภาษาที่ซับซ้อนเกินไปมาดูกันเลยดีกว่า ราคาบิตคอยน์ล่าสุดในวันนี้บิตคอยน์ BTC ได้ปรับตัวขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามสิบ เหรียญสหรัฐ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ บาท นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจน เมื่อเทียบกับช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา ซึ่งราคาปรับตัวขึ้นถึง หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ตามข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสาม นาทีที่ผ่านมาสำหรับคนที่ยังใหม่กับเรื่องนี้ ผมอยากอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะว่าการเคลื่อนไหวของราคาคริปโตมักขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่นความสนใจของนักลงทุนทั่วโลก หรือข่าวสารเศรษฐกิจ นี่กระทบต่อตลาดตัวอย่างเช่น หากมีข่าวดีจากบริษัทใหญ่ๆ ที่เริ่มรับบิตคอยน์เป็นวิธีการชำระเงินมันอาจทำให้ราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ในทางกลับกันถ้ามีข่าวลบจากกฎระเบียบใหม่ก็อาจทำให้ราคาร่วงลงได้เช่นกันนี่เป็นสิ่งที่ผู้เริ่มต้นควรรู้ เพื่อไม่ให้ตกใจกับความผันผวนเหล่านี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาด การเคลื่อนไหวของราคาเหรียญคริปโตอื่นๆ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีเรื่องน่าสนใจไม่แพ้กันเช่น Ethereum ที่ขยับขึ้น ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ Tether Tether ปรับตัวลงเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Solana SOL ที่ลดลง ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงให้เห็นว่าตลาดคริปโตไม่ได้เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันเสมอไปบางเหรียญอาจได้รับแรงหนุนจากเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นกรณีของ ETH ที่มักถูกใช้ในแพลตฟอร์ม DePIN หรือสัญญาอัจฉริยะทำให้มันได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น แต่สำหรับ SOL ที่ลดลงนี่อาจเกิดจากปัจจัยชั่วคราวเช่นการปรับปรุงระบบเครือข่ายหรือแม้แต่การแข่งขันจากเหรียญอื่นๆที่กำลังมาแรง สรุปราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีหลักๆในวันนี้ เพื่อให้คุณติดตามได้ง่ายผมรวบรวมข้อมูลราคาและการเปลี่ยนแปลงในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาดังนี้ Bitcoin BTC เศร้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามสิบจุดหนึ่งเก้า เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงบวก ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ Ethereum SOL ราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงบวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ Tether USDT เศร้าราคา ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าหก เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โฆษณา Binance BNB เศร้าราคา หนึ่งพันเก้าสิบสี่จุดสองเก้า เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงบวก ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ Ripple XRP เศร้าราคา สองจุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โซลานาโซเซาราคา หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งห้า เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ USDC USDC เซาราคา ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าแปด เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Dogecoin โดเซาราคา ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงบวก ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Tron TRX เซาราคา ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ดสอง เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงบวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ Cardano ADA เซาราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งสองศูนย์ เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลงบวก ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่าตั้งคำถาม บางคนอาจมองว่าคริปโตเป็นโอกาสทองในการลงทุนระยะยาว เพราะเห็นราคาปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในทางกลับกันมีคนจำนวนไม่น้อยที่เห็นว่ามันเป็นเพียงฟองสบู่ที่อาจแตกได้ทุกเมื่อด้วยความผันผวนสูงและกฎระเบียบที่ยังไม่ชัดเจนในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยคุณคิดอย่างไร การที่ราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นแบบนี้แสดงถึงความเชื่อมั่นของตลาด หรือเป็นเพียงช่วงเวลาชั่วคราวก่อนจะปรับฐาน และนี่คือส่วนที่หลายคนมักโต้แย้งกัน ถ้าคริปโตถูกมองว่าเป็นทรัพย์สิน จริง ๆ เหมือนทองคำหรือหุ้นมันควรได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายมากกว่านี้หรือไม่ ผมอยากชวนคุณมาแบ่งปันความคิดเห็นในคอมเมนต์กันหน่อยคุณเห็นด้วยกับแนวคิดนี้หรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นที่อยากให้ทุกคนรู้ มาคุยกันเถอะเพื่อให้เราเข้าใจตลาดนี้มากขึ้น หมายเหตุสำคัญ ข้อมูลข้างต้นอาจมีข้อผิดพลาดเล็กน้อย และไม่ควรนำไปใช้ตัดสินใจลงทุนหรือซื้อขายโดยตรงนะครับ ผู้อ่านควรตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลตผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เพื่อความปลอดภัยสูงสุด